คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีค่ะ แม่หญิง บารมีพารวย ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ช่องที่จะทำให้คุณรวย พร้อมจะรวยในงวดใหม่กันหรือยังคะสำหรับคลิปนี้ มีเลขวิ่งที่แม่นที่สุดของอาจารย์สอน เจ้าของสถิติเข้าต่อเนื่อง 17 งวด และเลขเด็ดของแอดสุย งวดที่ผ่านมาก็มีผลงานที่ดีมากๆ พร้อมสถิติย้อนหลัง เตรียมเปิดความรวยในงวดใหม่ แล้วก็ไปเก็บข้อมูลกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากเลขวิ่งอาจารย์สอน สถิติ 17 งวด แต่แอดมินมีข้อมูลให้ดู 9 งวดนะคะ 1 กรกฎาคม เข้าทั้งบนและล่างที่เลข 6 16 กรกฎาคม มาบนเลข 0 31 กรกฎาคม มาบนฟ้าทั้งเลข 4 และเลข 5 เลยค่ะ 16 สิงหาคม เข้าทั้งบนและล่างทั้งเลข 7 และ 8 เลยนะ 1 กันยายน มาเลข 7 บนฟ้า 16 กันยายน มาเลข 2 บนฟ้าอีกแล้ว 1 ตุลาคม มา 6 ลงล่างจ้า 16 ตุลาคม เข้าเลข 6 บนฟ้า และล่าสุดงวดที่ผ่านมา 1 พฤศจิกายน 2566 ก็เข้าบนฟ้าเลข 1 นะคะสำหรับงวดนี้ 16 พฤศจิกายน 2566 อาจารย์สอนก็ให้มาแล้วนะคะ ให้เลขเด่นบนล่างก็คือเลข 5 กับเลข 6 ค่ะ ใครชอบวิ่งก็วิ่งกันไปเลย ส่วนใครอยากจะปักหลักเอาไว้ เพื่อไปหาคู่สมพงษ์ก็รอดูสำนักอื่นๆ ประกอบการตัดสินใจนะคะ ยังไงก็ขอให้เข้าอีกเดินดีเป็นงวดที่ 18 ไปเลย ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ต่อกันด้วยเลขเด็ดจากแอดสุย สถิติ 13 งวด 2 พฤษภาคม เข้า 19 บนฟ้า 16 พฤษภาคม มาบน 03 ค่ะ 1 มิถุนายน หลุดไปนะ 16 มิถุนายน เข้าบนฟ้า 27 1 กรกฎาคม มาบน 05 ค่ะ 16 กรกฎาคม เข้า 03 บนนะคะ 31 กรกฎาคม เข้าบน 35 16 สิงหาคม หลุดนะ 1 กันยายน มา 78 ขึ้นบนฟ้า 16 กันยายน เข้าบน 12 ตรงๆ 1 ตุลาคม หลุดนะ 16 ตุลาคม ก็หลุดเหมือนกันค่ะ และล่าสุดงวดที่ผ่านมา 1 พฤศจิกายน ก็กลับมาทำผลงานเข้า 36 ลงล่างค่ะ สรุปสถิติ 13 งวด หลุด 4 งวด ทำผลงานได้ยอดเยี่ยม 9 งวดเลยค่ะ สำหรับงวดนี้ 16 พฤศจิกายน 2566 แอดสุยก็ให้มาก่อนใครเลย มี 80 83 85 03 05 และ 53 ถ้าเทียบชนกับเลขเด่นอาจารย์สอนก็น่าจะได้เลข 85 05 และ 53 นะคะ มองกันเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยพิจารณากันอีกทีนะคะ ก็ขอให้เลขของแอดสุยเข้าอีกเดินดีต่อเนื่องในงวดนี้อีกนะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ